ค่ะ สวัสดีค่ะท่านกำนัน
สวัสดีครับ
อ๋อเพิ่นเป็นกำนันใหม่นะคะบ้านนาทามนะคะเมื่ออื่นเป็นอะไรคะงานนี่จากเริ่มจากจักโมงจักโมงนะคะ
เริ่มเวลาประมาณสัก 10 นาฬิกานะครับ 10 โมงเช้านะครับ
ค่ะ ค่ะ มีรำวงย้อนยุคเนาะ
นะครับ
แล้วก็มีอะไรบ้างคะ
มีครบงานของหมู่บ้าน
ค่ะ แล้วก็
แล้วก็มีจกไหด้วยค่ะ สอยดาว
ค่ะ แล้วก็ตอนแรกก็มีเจริญพุทธมนต์แล้วก็มีการแสดงด้วยไหมคะ
แสดงของลูกหลานชาวบ้านนาทาม
ค่ะ การแสดงให้ชมเนาะประมาณ6 โมงครึ่ง
เรียนเชิญนะครับรำวงย้อนยุคนะครับสาวน้อยจากอำเภอดงหลวง
อ๋อจากเมืองดงหลวงคณะยังนะคะ
เครื่องเสียงมาจากบ้านบัวนาคควาย
อ๋อ เครื่องเสียงกับ
จกไหก็ 20 บาทนะคะ 20 บาทได้ทุกรางวัลเลยค่ะ
อ๋อ
รางวัลใหญ่ก็จะมีพัดลม มีที่นอน มีผ้าห่ม โอ้ยเยอะแยะเลยค่ะรางวัล
เชิญนะครับ
พันชิ้นเลยค่ะ
ค่ะมา
เชิญมาเที่ยวงานกฐินสามัคคีของพี่น้องชาวบ้านนาทามนะครับ
ใช่ค่ะ
มื้ออื่น
ร่วมกันนะครับพรุ่งนี้
แล้วก็แห่ก็เป็นวันที่ 5 ตอนเช้า
เสาร์ที่ 5 ครับ
ค่ะ
มีคณะกลองยาวสาวน้อยริมโขง
เออแล้วก็นางรำจากสองคณะเนาะ
นางรำสีโคตร
กับ
พระกลางทุ่ง
กับคณะลายแดนนะคะสองคณะ
หนึ่งคณะ
โอ้ค่ะยิ่งใหญ่นะคะ ปีนี้ค่ะบ่ได้ม่วนได้ซืนมาแต่เหิงเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวอ้อธาตุพนมอยู่ที่หน้าวัดดอนสวรรค์บ้านนาทามนะคะมื้ออื่นนี่จะมีงานกฐินนะคะ จะเริ่มตั้งมื้ออื่นในวันที่ 4 วันที่ 4 นี้ก็จะมีรำวงนะคะรำวงแล้วก็จะดูการเตรียมงานนะคะ แล้วก็วันที่ 5 ก็จะแห่กฐินนะคะ ตอนนี้ก็จะเบิ่งบรรยากาศการเตรียมงานนะคะ ทางเขาเนาะทางเขาวัดนะคะ อยู่หน้าร้านเช่าวัสดุกันยางกันมา อันนี้เพิ่นนั่นเตรียมงานแหละอ๋อ อันนี้เพิ่นนั่นทางสวนทางป่าทางนะคะนี่ เพิ่นผู้นี้นี่อัน <laughs> ผู้เพิ่นมันนะคะนี่เอาเสื้อให้เพิ่นก่อนเสื้อให้เพิ่นนี่ เพิ่นผู้มันก็อันความสะอาดนะคะนี่ทำความสะอาดทางเขาวัด เออ เป็นได้บุญหลายเนาะไอ้เนาะ
เออส่องทางไปสวรรค์เออ
เออสองทางไปสวรรค์เนาะ
สวรรค์เด้อ
เออ ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้อไอายเด้อค่ะ ค่ะเพิ่นก็ดูแลทั้งความสะอาดนะคะนี่ ทางเข้าวัดนะคะเดี๋ยวจะมีงานบุญนะคะมื้ออื่นเดี๋ยวมารำวงนำกันนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายบรรยากาศในวัดให้เบิ่งนะคะ การเตรียมงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ทางเข้าวัดเนาะอันนี้เพิ่นทำความสะอาดไว้แล้วนะคะนี่ค่ะเตรียมงานค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นประตูทางเข้าวัดนะคะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งบรรยากาศการเตรียมงานกันจักหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการเตรียมงานนะคะ สวัสดีค่ะ มาดูชมบรรยากาศเตรียมงานนะคะ อันนี้กับคุณน้องน้ำนะคะ คุณน้องน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เพิ่นก็เตรียมงานนะคะ มื้ออื่นน่ะสิมีรำวงนะคะ
ค่ะกับ
ตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ 10 โมงเนี่ยเนาะ
จ้า 10 โมงแล้วก็จกไหด้วย บัตรละ 20
จับไหนะคะ แล้วก็มีอะไรคะ สอยดาว
ไม่ค่ะ จกไห
จกไห
อ๋
อ ค่ะ
เพราะว่าสอยดาวเนี่ยมันต้อง
บัตรละ 20 เริ่มจกไหนี่จักโมงคะ
ประมาณ 10 โมง
ประมาณ 10 โมงนะคะ ก็จะเริ่มค่ะ แล้วก็รำวงก็ตอนนั้นเลย
เออ รำวงก็ตอนนั้นเลย
ค่ะ รำวงนะคะ
เพราะว่าจะมาเตรียมงานตั้งแต่ 6-7 โมง แล้วก็จัดของให้เต็มเลยค่ะ แล้วพี่อ้อตอนนั้นน่ะ
ค่ะ ก็จกไหหม่องนี้เนาะ หม่องนี้เนาะ
จ้า หม่องนี้เลย
ค่ะ เดี๋ยวมา
ก็จะมีรางวัลใหญ่ มีพัดลม มีที่นอน มีผ้าห่ม โอ้ย มีหลายอย่าง
ค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งนะคะ ของรางวัลนะคะ
จ้า
เดี๋ยวมาบุญนำกันนะคะ มื้ออื่นนะคะ บ้านนาทามนะคะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศการเตรียมงานก่อนนะคะ รางวัลนะคะ นี่
จ้า
โอ้ มีหลายอย่างนะคะ
มีหลายอย่างค่ะ
โอ้ หลายขนาดนะคะ
มีที่นอน 20 ชิ้นเลยค่ะ
มีที่นอน
มีผ้าห่มมีเสื่อ
ผ้าห่ม
แล้วก็พัดลมค่ะ พัดลม
พัดลมก็มี
พัดลมก็ 20 บาทค่ะ แล้วก็
บัตรละ 20 บาท
ที่นอนก็ 20 บาทหมดเลย
อันนี้ก็ 20 บาท
แต่ดวงใครดวงมัน
เสื่อนี่
20 บาทหมดเลยค่ะ
อ๋อ 20 บาท โอ้ย 20 บาท
ปิ่นโตม้าลายก็ 20
ปิ่นโตนะคะ
มีทุกอย่างเลย
อันนี้พัด โอ้ย พัดลมนี่ก็ 20 บาทนะคะ พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเนี่ยมาจับแล้วค่ะเด้อ มื้ออื่นน่ะ
20 บาทหมดจ้า น้ำมันยัง
อันนี้ โอ้ คุณน่ะ หลายอย่าง หลายอย่าง ของรางวัลหลายขนาดเลยได้นี่
พรุ่งนี้จัดร้านให้สวยๆ แล้วพี่อ้อมาถ่ายเลย
จ้ะ อันนี้ก็จะลงให้เพิ่นก่อน
ใช่ค่ะ ลง 20
อันนี้กับผ้าห่ม นี่กับแม่นะคะ
อันนี้รางวัล
อันนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศทางนี้นะคะ การเตรียมงานนะคะ สวัสดีค่ะ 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 ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาตุ้มมาโฮมกันนะคะ ก็มาเตรียมงานนะคะ บุญบ้านนาทามมื้ออื่นนะคะ 10 โมงนะคะ ค่ะ เห็นบอกมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่มาร่วมมือร่วมใจกันนะคะ จัดงานถึงมาเบิ่งบรรยากาศทางนี้นะคะ
กันนะครับ ทำบุญร่วมกัน
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ผู้เฒ่าผู้แก่ได้นี่ เนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านนาทามนะคะนี่ มาเบิ่งบรรยากาศทางนี้นะคะ นี่ก็ร่วมมือร่วมใจกันนะคะนี่ โอ้ย เพิ่นเฮ็ดพานนะคะ เฮ็ดพานห้อยดอกไม้นะคะ เฮ็ดหยังอันนี้
โอ้ย จันที่ห้อยเตยค่ะนี่
เออ
นี่ ดอกดาวเรืองนะ
ค่ะ เตรียมงานนะคะ
เตรียมงานค่ะ งานค่ะ โอ้ยค่ะ นั่งมือ
นี่ก็ห้อยดอกไม้ ดอกดาวเรือง โอ้ ดอกดาวเรืองงามขนาดเลย
หม่องนั่นแหละ
หม่องสวนนั่นวะ
โดย
เออ กำลังมัดดอกไม้นะคะ เตรียม แล้วก็เอามาใส่นี่บะ นี่ อันนี้ก็ นี่กับผู้อยู่เบื้องหลังนะคะนี่ ผู้อยู่เบื้องหลัง ความงามทั้งหลาย <laughs> นี่ ทางนี้ก็มี อันนี้ก็ดอก3 ปีเนาะ แม่เห็นยังค่ะนี่
ร้อยพวงมาลัย
ร้อยพวงมาลัยนะคะ เตรียมงานเนาะ อันนี้ก็ ขาคนละไม้ละมือนะคะ คนละหน้าที่นะคะ เตรียมงานไม่ยังไม่ใหญ่เห็นยังอันนี้
พอมาลัยดาวเรือง
ตกมาลัยดาวเรือง อันนี้ก็เพิ่นก็ เอาอัน อยู่ในขั้นตอนเอาอัน พานบายศรีตัวนี้ เออ ตัวนี้เด้อันนี้เฮ็ดยังอันนี้
เฮ็ดทำพานบายศรีจ้า
อ๋อมาประกอบใส่กันเนาะ
มาประกอบใส่กัน
นี่มันก็จะเป็น
จะเป็น
อันนี้กับปักไว้แล้วก็มาประกอบใส่กัน
จ้า
ค่ะ
ท่านได้ปักกำลังสิ ประกอบ
ค่ะก็ซอยกันคนละไม้คนละมือนะแม่เนาะ
จ้า
ดีแล้วก็มากันสมบูรณ์แล้วมื้ออื่นสวัสดีค่ะแม่เห็นยังคะตัวนี้
อันนี้ตกแต่ง
ตกแต่ง
กองกฐินค่ะ
ค่ะ อันนี้ตกแต่งนะคะ จับผ้าจับแพร แล้วก็เพิ่นก็สิว่าง
เฮ็ดกองบุญ
ค่ะ อันนี้คุณมาเพนนะคะอันนี้คุณมาเพนค่ะ
เพนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเด้อมาบุญบ้านนาทามเด้อมีรำวงย้อนยุค
มื้ออื่นก็เริ่มแต่10 โมงเนาะ
นี้เริ่ม10 โมงนะคะ
10 โมง มีจกไห
มีจกไห
ถึงจักโมงจ๊ะ
เสี่ยงเซียมซีอย่าว่าจกไห
<laughs> ถึงจักโมงคะ10 โมงถึง 4 โมงบ่5 โมง
แล้ว5 โมง 6 โมงทุ่มหนึ่งคุณแหละพูดถึงวันละวงอะไร
จ้ะรำวงค่ะมื้ออื่นนะ
กำนันเป็นมาทุ่มหนึ่ง
อ๋อฮอดพุ่นเนาะ จ้าจ้าก็มาแต่เช้าแล้วค่ะ เดี๋ยวรางวัลใหญ่มันสิออกก่อนเนาะ เห็นมีพัดลมพัดลมพร้อมเลยรางวัลใหญ่ก็มี จ้ามาเอาบุญนำกันเนาะ อันนี้เห็นหยังจ้าพ่อ
อันนี้กำลัง
ของบุญอันนี้
เสียมาแต่งกำลังเสียมาแต่งตกแต่ง
อ๋อตกแต่งวังนี้เนาะจ้าตอนนี้กำลังจัดเตรียมสถานที่นะคะ นี่กระทุงนะคะ ทุ่งอีสานนี่ค่ะ ประดับตกแต่ง วัดของเฮาก็เป็นวัดเก่าแก่นะคะ ยังมีสิ่งที่ยังไม่ได้บูรณะหลายอย่างนะคะ ค่ะงานกฐินปีนี้ก็ ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ใกล้จะสำเร็จแล้ว ประกอบออกมานะคะ เดี๋ยวทาเบิ่งมืออื่นมากกับสวยงามนะคะ ใส่กันคนละไม้คนละมือนะคะ ร่วมแรงร่วมใจนะคะ
มันเปียกนะ เอาไปตั้งไว้เถอะ